ปั่นไซโค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by สามสี่ห้า Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวเปิดสถิติน่าทึ่งของไอ้ปืนใหญ่ที่ใครๆก็ทำไม่ได้นอกจากมิเกลอาร์เตต้าลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้า Sport หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วกลายเป็นทีมชาติอาร์เจนตินานะครับที่สามารถคว้าแชมป์โลกไปครองเป็นสมัยที่สามได้สำเร็จนะครับหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่การลงเตะในระดับสโมสรนะครับลีกใหญ่ๆในยุโรปก็จะกลับมาลงเตะกันอีกครั้งหนึ่งครับโดยเฉพาะลีกที่แฟนบอลชาวไทยเนี่ยเฝ้ารอติดตามกันมากมายเหลือเกินอย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่ตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาลงเตะครั้งหนึ่งในเวอร์ชัน Boxing Day ครับซึ่งทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ยังครองเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนอยู่ณเวลานี้ครับโดยอาร์เซนอลครับลงเตะไป สิบสี่ เกมนะครับเก็บไปทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด แต้มครับรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนนะครับนำห่างทีมอันดับสองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง ห้า แต้มด้วยกันนะครับส่วนอันดับที่สามเป็นนิวคาสเซิลครับมี สามสิบ แต้มนะครับอันดับที่สี่เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ ยี่สิบเก้า แต้มแล้วก็อันดับที่ห้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ ยี่สิบหก แต้มครับนอกเหนือจากนี้ครับเรื่องราวในตารางคะแนนของอาร์เซนอลนะครับพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่เก็บคลีนชีตมากที่สุดเลยครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่ากับนิวคาสเซิลนะครับด้วยจำนวน เจ็ด เกมด้วยกันนะครับแล้วก็ยังเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดเท่ากับสาลิกาดงนิวคาสเซิลอีกแล้วครับด้วยจำนวนเพียงแค่ สิบเอ็ด ประตูเท่านั้นครับหลังจากผ่านการลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ไป สิบสี่ เกมด้วยกันครับนอกจากนี้ครับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้ายังสร้างสถิติอีกมากมายนะครับหลังจากผ่าน สิบสี่ เกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้นะครับซึ่งลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้าก็ทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งด้วยการครองตำแหน่งจ่าฝูงของตารางคะแนนครับส่วนสถิติที่น่าสนใจจะมีอะไรกันบ้างไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับโดยฤดูกาลนี้ครับเป็นครั้งแรกนะครับที่อาร์เซนอลครองตำแหน่งจ่าฝูงในวันคริสต์มาสนะครับนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด เป็นต้นมาครับในขณะเดียวกันครับอาร์เซนอลยังมีคะแนนมากกว่าช่วงเวลาเดียวกันนี้ของในฤดูกาลที่แล้วนะครับในช่วงปีใหม่แบบนี้อาร์เซนอลตอนนี้มีแต้มมากกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วถึง สิบสี่ แต้มครับแถมอาร์เซนอลในยุคของมิเกล อาร์เตต้านะครับยังเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยนักเตะอายุน้อยที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้เลยครับโดยมีอายุเฉลี่ยแค่ราวๆ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นครับลงลึกมาที่สถิติในสนามนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่เลี้ยงผ่านคู่แข่งมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับแล้วก็กาบรีเอล มาร์ติเนลลี่ดาวเตะชาวบราซิลเนี่ยเขาเองทำได้มากที่สุดในทีมเลยครับด้วยจำนวน ยี่สิบแปด ครั้งด้วยกันที่สามารถเลี้ยงผ่านคู่แข่งแบบตัวต่อตัวครับนอกจากผลงานในแนวรุกแล้วนะครับผลงานในแนวรับก็ถือว่าโดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับโดยอาร์เซนอลครับเปิดโอกาสให้คู่แข่งยิงเข้ากรอบเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ครั้งเท่านั้นนะครับน้อยที่สุดในลีกของฤดูกาลนี้เลยทีเดียวครับเท่านั้นยังไม่พอครับอาร์เซนอลไอ้ปืนใหญ่นะครับยังเป็นทีมที่ทำประตูจากในกรอบหกหลามากที่สุดด้วยจำนวน สิบเอ็ด ประตูนะครับและจนถึงตอนนี้ครับอาร์เซนอลมีค่าเฉลี่ยการเก็บแต้มต่อหนึ่งเกมอยู่ที่ สอง องจุดหกสี่ แต้มต่อหนึ่งเกมครับซึ่งถ้าเกิดพวกเขายังรักษามาตรฐานแบบนี้เอาไว้ได้นะครับก็จะจบฤดูกาลด้วยการคว้าหนึ่งร้อยคะแนนเต็มแล้วก็มีโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสูงเสียเหลือเกินครับและถึงตอนนี้ครับมีแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่ยิงประตูได้มากกว่าอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซิตี้ตะบันไปสี่สิบประตูส่วนอาร์เซนอลตะบันไปสามสิบสามประตูครับนอกเหนือจากนี้ครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างกาเบรียลเจซุสนะครับที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บไปแต่เจ้าตัวก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ร้อนแรงที่สุดของอาร์เซนอลนะครับสร้างโอกาสยิงได้มากที่สุดของทัพปืนใหญ่ด้วยจำนวนห้าสิบเจ็ดครั้งด้วยกันนะครับนอกจากนี้ครับมีแค่เควินเดอบรอยน์นะครับกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำสถิติแอสซิสต์ได้มากกว่าบูกาโยซาก้าแนวรุกทีมชาติอังกฤษของอาร์เซนอลครับเควินเดอบรอยน์แอสซิสต์ไปแล้วเก้าครั้งนะครับรั้งอันดับที่หนึ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับส่วนบูกาโยซาก้าก็แอสซิสต์ไปแล้วหกครั้งด้วยกันในฤดูกาลนี้ครับและหลังจากผ่านสิบสี่เกมแรกของฤดูกาลนะครับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับตกเป็นฝ่ายตามหลังคู่แข่งเพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้นะครับซึ่งน้อยที่สุดในบรรดาทุกทีมของลีกสูงสุดแดนผู้ดีเลยทีเดียวครับในขณะที่ช่วงเวลาที่อาร์เซนอลมักจะยิงประตูได้บ่อยที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับเกิดขึ้นในช่วงต้นครึ่งหลังครับระหว่างนาทีที่สี่สิบห้าถึงนาทีที่หกสิบครับดังนั้นมันก็สะท้อนถึงการแก้เกมในช่วงพักครึ่งของมิเกลอาร์เตต้าได้เป็นอย่างดีครับและจนถึงตอนนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าคุมทัพปืนใหญ่ไปแล้วทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบสองเกมรวมทุกรายการนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับเก็บชัยชนะไปแปดสิบแปดเกมครับเสมอยี่สิบสามเกมแล้วก็แพ้ไปสี่สิบเอ็ดเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชัยชนะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับโดยโปรแกรมนัด Boxing Day ของอาร์เซนอลนะครับจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ครับค่ำคืนวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนะครับจะทำศึกลอนดอนดาร์บี้นะครับกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดณสนามเอมิเรตสเตเดียมเวลาตีสามตรงตามเวลาประเทศไทยครับหลังจากนั้นจะทำศึกส่งท้ายปีนะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมครับกับการบุกไปเยือนไบรตันนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับแล้วก็เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสาม เกมแรกของอาร์เซนอลนะครับในวันที่สามมกราคมอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับทีมฟอร์มแรงอีกหนึ่งทีมนั่นก็คือสาลิกาดงนิวคาสเซิลนั่นเองครับ
ถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้สามช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ